ครับหลังจากที่เราได้ ยิงซิลิโคนแล้วก็เอากระจกนะครับที่จะใช้ทำเป็นลูกฟักของบานหน้าต่างนะครับ ก็ ปล่อยให้ซิลิโคน ยึดติด นะครับ ให้ซิลิโคนเซ็ตตัวประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการใส่คิ้ว นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะอัดยางนะครับ ใส่คิ้วเข้าไปนะครับ ใส่คิ้วทั้ง4ด้านเลยนะครับ หลังจากที่ใส่คิ้วทั้ง4ด้านเสร็จแล้ว เราก็จะทำการ นะครับวางยางหรือเรียกว่าอัดยางนะครับเราก็จะใช้ยางอัดหลังนะครับ หรือยางอัดเล็กเบอร์06นะครับเบอร์06นะครับในการ ยัดทีนี้เครื่องมือในการอัดยางก็จะใช้ไขควงแบนนะครับหรือสิ่วนะครับในการที่จะ ดันยางเข้าไปในร่องครับ เอายางอัดครับ ถ้า ยางไม่แน่นจนเกินไปเราก็ใช้ นะครับมือ กดเลยนะครับ ถ้ายางอัดแน่นมากไปนะครับ เทคนิคที่ข้อควรระวังในการ ใช้ไขควงงัดกระจกนะครับอย่าให้ไขควงไปสัมผัสกับผิวกระจกนะครับ ให้ใช้ไขควงโดยเอาไป ยางอัดเนี่ยเป็นหมอนรองนะครับแล้วก็ไปงัดกับคิ้วอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ดันเข้าไปลักษณะนี้นะครับ อย่าเอา ไขควงไปงัดกับแผ่นกระจกเด็ดขาดจะทำให้กระจกแตกได้นะครับเป็นลักษณะของหมอนนะครับเอายาง ให้ไขควงไปแตะกับไม้แตะกับยางอัดนะครับแล้วก็ใช้ มือยัดเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ พอมาถึงมุมนะครับเราจะใช้กรรไกร หรือ มีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับในการที่จะเข้ามุมนะครับเข้ามุมยางนะครับ หรือจะตัดขาดเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะอัดยาง เราก็ใช้ ด้ามของ ปากกาเมจิกหรือจะใช้ด้ามของ มีดตัดกระจกนะครับ ในการ ดันยางเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ อัดไปจนรอบทั้ง4ด้านเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรา อัดยางจนครบทั้ง4ด้านนะครับ ก็เป็นอัน บานหน้าต่างก็พร้อมที่จะ ทำการ ติดตั้งนะครับ เป็นการเสร็จนะครับพร้อมที่จะทำการติดตั้งต่อไปนะครับโอเคครับ